ไทย
ค่ะและช่วงนี้นะคะคือช่วงเซียนแบบนี้มีเกิดแบบสุดๆค่ะ
เย้และช่วงนี้นะครับเราจะหาบุคคลที่มีความสามารถโอ้ยแต่นับวัน
โอ้ยจะไปหาที่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ ดูทางนู้นเนี่ยหญิง ไอ้น้องนั่งด้วยคนนะ
เชิญครับพี่เชิญครับ
เดี๋ยวต้องถามด้วยนะ น้อง
ครับผม
พอจะรู้จักคนมีความสามารถพิเศษบ้างไหม
อ๋ออยู่ค่ายมวยพี่
อยู่ค่ายมวย
คนมีความสามารถพิเศษอยู่ค่ายมวยแหมกวนจริงๆเลยนะเนี่ยใจเย็นครับตาเบีย
เฮ้ยน้องเมื่อกี้พูดกวนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ้าวไอ้หนุ่มคนตะเกียอยู่ๆก็เอาหน้ากากอะไรมาใส่เนี่ยครับดูเหมือนจะเป็นหน้ากากจีนครับแหมเล่นเอามาใส่แบบนี้ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวก็ตกใจหมดสิพ่อนม
หน้ากากจีนการแสดงเปลี่ยนหน้ากากที่ประเทศจีนเนี่ยเวลาเขาใส่หน้าเขาสะบัดทีปึ๊บปึ๊บหน้าเขาเปลี่ยนได้เลยอย่างรวดเร็วมากการแสดงนี่คือผมไม่ได้มาแบบง่ายๆใช่บ้า
อ๋อต้องไปขโมยเขา นั่น
เราต้องไปเรียนครับ
และนี่ก็คือหนุ่มโหนดยุทธนาชาลานภาพรหนุ่มที่มีความชื่นชอบในศิลปะการแสดงอุปรากรจีนเปลี่ยนหน้ากากหรือที่เรียกเป็นภาษาจีนว่าเปี้ยนเหลี่ยนซึ่งการแสดงเปลี่ยนหน้ากากจีนเป็นการแสดงที่ประเทศจีนให้ความสำคัญและยกย่องให้การแสดงนี้เป็นความลับอันดับต้นๆของประเทศจีนเลยนะครับการแสดงนี้สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้ชมอย่างมากนักแสดงจะร่ายรำและจะเปลี่ยนหน้ากากนับสิบๆหน้าอย่างรวดเร็วในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีซึ่งหนุ่มโน้ตของเราก็ใช้เวลาศึกษาเรียนรู้การแสดงนี้มากว่า 10 ปีแล้วนะครับมามีความสามารถอย่างนี้ก็ต้องมาแจ้งเกิดกันหน่อยแล้วนะครับ
ด่านแรกของเราในวันนี้ค่ะโชว์เปลี่ยนหน้ากากจีนขั้นพื้นฐานค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับโชว์เลยครับ
变变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不知，那是不瞒，难者不会，会者不难。深水你远看近看，前看后看，紧看慢看，左看右看，上看下看，环看竖看，硬是好耍又新鲜。
เป็นยังไงล่ะครับแค่ขั้นพื้นฐานก็เล่นเอาอึ้งกิมกี่แล้วนะครับขนาดชมภาพสโลว์ต้องบอกว่ายังมองไม่ทันเลยนะครับสุดยอดครับหนุ่มโน้ตแต่ยังครับยังไม่จบครับเมื่อกี้แค่เปลี่ยนทีละหน้ามาดูที่ด่านต่อไปเลยครับ
และในด่านที่2นี้นะครับจะเป็นโชว์ยังไงครับผม
ด่านที่2ครับจะมียอดฝีมือกว่านี้
ละ
ครับผมเป็นน้องชายของผมเองมาโชว์เปลี่ยนหน้ากากแบบรวดเร็วแบบต่อเนื่องครับผม
กติกาในด่านนี้ก็คือการเปลี่ยนหน้ากากแบบรวดเร็วแบบต่อเนื่องหรือแบบ non-stop นั่นเองครับด่านนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของหนุ่มเอ๋น้องชายสุดที่รักของหนุ่มโน้ตโชว์กันเลยครับ
变变变变变变变，看看看，急如风，快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒。
มาดูกันช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนุ่มเอ๋เขาเปลี่ยนหน้ากากกันยังไงแหมดูสิครับหนุ่มเอ๋ของเราเปลี่ยนหน้ากากอย่างต่อเนื่องทั้งหมดก็เป็น1 2 3 4 หน้าเลยนะครับโอ้โหจนสุดท้ายก็เป็นหน้าของหนุ่มเอ๋ที่ไม่ใส่หน้ากากครับโอ้โห ขนาดจ้องจับผิดยังจับไม่ได้เลยอะ
นี่แค่ด่านที่ 2
2 เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหแล้วด่านสุดท้ายจะเป็นไงฮะเนี่ย
ด่านสุดท้ายครับการแสดงนี้นะครับที่ประเทศจีนขาดเสียไม่ได้เลยก่อนจะเริ่มการแสดงนะครับเขาจะมีหุ่นกระบอกแล้วก็มีพ่นไฟ
ฟังไม่ผิดใช่ไหมครับว่าจะแสดงการเชิดหุ่นกระบอกเปลี่ยนหน้ากากและแถมยังพ่นไฟอีกด้วยแหม จะเป็นไปได้ยังไงถ้าทำได้ก็ต้องบอกว่าแจ้งเกิดแบบสุดๆไปเลยครับ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับทีมงานคุณโน้ตพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับผม
ถ้าพร้อมแล้วโชว์ได้เลยครับ
เอาละครับก็มีการเปิดโชว์ด้วยคนใส่หน้ากากพ่นไฟนะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับเพราะอันตรายสุดๆเลยนะครับนั่นไงครับถึงคิวโชว์ของหุ่นแล้วนะครับเอาเป็นว่าเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不知，那是不瞒，难者不会，会者不难。山水你远看近看，前看后看，紧看慢看，左看右看，上看下看，环看竖看，硬是好耍又新鲜。脑壳一转。
โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดสำหรับความสามารถของหนุ่มโน้ตและทีมมายาชวนชื่นทั้งหมดรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 3 ก็ขอการันตีในเวทีรับแจ้งเกิดทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้โห
การรับแจ้งเกิดทั่วไทยของเราค่ะ ก็มีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยค่ะ
คุณโน้ตครับ
และนอกจากนี้นะคะ ก็มีเสื้อยืดจากสบายดีทีวีมอบให้ด้วยค่ะ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย รับแจ้งเกิดทั่วไทย
โอ้โห
โอ้โห เก่งขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้รางวัลพี่โน้ตซะหน่อยละค่ะวันนี้
ให้หอมแก้มให้หอมแก้ม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ให้ดีกว่านั้นอีกเดี๋ยวให้พี่โน้ตขอเพลงเลยค่ะ
ครับ เป็นที่ชอบเลยครับคือคนนี้เลย
โอ้ย ชอบเบาเว้ยโอ้โหนี่เปลี่ยนได้ยันหน้าพี่เบาเลย
ครับเพลงที่ชอบนะครับก็คือเพลงใจออกอาการครับผม
ถ้าชอบขนาดนี้นะครับไปชม MV กันเลยครับ โอ้โห และสำหรับท่านใดนะครับ มีกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบอกว่าพิเศษจริงๆ
วันนี้ซื้อกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียม Sunbox จาก RS คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเชียร์ฟุตบอลสเปนแบบฟรีๆ ที่ประเทศสเปน มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท รวม 20 ที่นั่ง หมดเขต 15 มีนาคมนี้เท่านั้น พิเศษสุดๆ ขยายเวลาความสุขลูกค้า happy รับโทรฟรีเบอร์ dtac และเล่นเน็ตฟรี มูลค่ารวมกว่า 1,590 บาท หาซื้อได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1781
โอ้โห คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับ เวลาก็หมดลงแล้ว ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย